ครับ วันนี้ ก็ออกมาเหมือนเดิมครับ รู้สึกว่าน้ำจะเสียครับ น้ำจะเสีย น้ำไม่ใสเมื่อวันก่อนเลยเขาปล่อยน้ำเสียมา ปลาก็หายหมดเลย นี่แหละครับความมักง่ายของคนเรา ทำให้ คลองน้ำเน่าเสีย แต่พอผู้ใหญ่มาตรวจดูก็รีบ ทำให้มันดูดีครับ คนเหล่านี้ก็คือพวก หมายความว่าพวกผักชีโรยหน้าครับ พอนายใหญ่มาตรวจดูว่า น้ำเสีย ก็รีบทำให้มันดูดี นี่แหละครับสังคมไทยก็เป็นแบบนี้แหละ